สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตต้นกล้า อายุ 23 วันแล้วนะคะ ก็เริ่มแตกต่างขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราก็อัปเดตไป หลังจากไม่ใช่เมื่อวาน ทุกๆวันเราก็ได้อัปเดตมาแล้วนะคะ พวกนี้เขาก็จะยังใบไม่ชนกันนะคะ อันนี้ก็เริ่มชนเริ่มชิดแล้วนะคะ สงสัยจะได้รีบแยกไวๆเดี๋ยวประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์หน้าโบน่าจะได้เริ่มย้ายลงกล่องปลูกแล้วนะคะ เพราะว่าใบเขาเริ่มชิดกันแล้วนะคะ เราสามารถย้ายลงกล่องปลูกนะคะ ได้ตั้งแต่อายุ 7-14 วันเลยสำหรับท่านใดนะคะ ที่ไม่นำลงกล่องอนุบาลนะคะ ที่โบนำลงกล่องอนุบาล เพราะว่าโบจะได้เพิ่มรอบในการปลูกนะคะ สมมติว่าเก็บรอบนั้น โบก็เอาตัวที่อนุบาลไว้ขึ้นใส่ในกล่องปลูกเลย โดยที่โบไม่ต้องรอเก็บแล้วค่อยเพาะใหม่นะคะ โบถึงได้เอามีกล่องในขั้นตอนของกล่องอนุบาลนะคะ ฟินเล โอ้ยเริ่มสวยแล้ว ดีใจจังเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะอัปเดตกล่องราคากล่องนะคะ ราคากล่องโฟมนะคะ ที่เพื่อนๆเขาขายอยู่ในกลุ่มนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่าโบไม่ได้ขายกล่องโฟมนะคะ ฟังกันชัดๆอีกหนึ่งครั้ง โบไม่ได้ขายกล่องโฟมนะคะ ถ้าเป็นกล่องปลาตอนนี้จะอยู่ที่ราคา ถ้าเห็นเพื่อนๆขายกันนะคะ ก็คือ3แพ็ค3กล่องนะคะสำหรับกล่องปลาแซลมอนก็คือกล่องรุ่นนี้นะคะ กล่องปลาแซลมอนราคาอยู่ที่3ใบนะคะ อยู่ที่200 บาทนะคะ ก็คือรวมส่งแล้วนะคะ ราคากล่องปลาแซลมอนนะคะอยู่ที่แพ็คหนึ่งก็คือจะมีอยู่3กล่องนะคะ ที่โบเห็นส่วนมากนะคะ แพ็คหนึ่งมี3กล่องราคาแพ็คละ200 บาทรวมส่งแล้วนะคะสำหรับเป็นกล่องกุ้งนะคะ ก็คือขนาดนี้นะคะ กล่องกุ้งอยู่ที่แพ็คละ5กล่องนะคะ อยู่ที่ประมาณ270หรือ280 บาทนะคะ กล่องกุ้งแพ็ค5กล่องนะคะ อยู่ประมาณ270อาจจะอยู่250ถึง300นะคะ ราคาอยู่ระหว่างประมาณนี้นะคะ ก็รวมส่งแล้วนะคะ ก็คือโบไม่ได้ขายกล่องโฟมนะคะ ขนาดกล่องฟังกันชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขนาดของกล่องกุ้งนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ34คูณ49คูณ13นะคะ จะบรรจุน้ำอยู่ที่ 20 ถึง 22 นะคะ เพราะว่ากล่องกุ้งแต่ละพื้นที่อาจจะมีความหนาความบางแตกต่างกันไปนะคะ โบถึงวัดระยะได้ไม่แน่นอนนะคะ ของโบก็เหมือนกันนะคะ กล่องกุ้งของโบก็มีทั้ง อาจจะกว้างนะคะ ขนาดกล่องเท่ากัน แต่ว่าเวลาเราวัดระยะจากด้านในนะคะ เขาอาจจะ กว้างกว่ากัน 1 เซนหรือ 2 เซนก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ที่ความหนาความบางของกล่องด้วยนะคะ ขนาดเท่ากันแต่ว่าความหนาไม่เท่ากัน เราก็ต้องวัดขนาดเอาเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเชื่อโบไปทุกอย่างนะคะ ก็คือวิธีวัดวิธีหาค่าน้ำวิธีใส่ปุ๋ย โบก็ได้ทำเป็นคลิปไว้ให้แล้วก็ไปลองดูกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมีคนมาถามอีกเดี๋ยวจะไม่ชัดเจนนะคะสำหรับกล่องกุ้งขนาด 34 คูณ 49 คูณ 13 นะคะ ก็คือกว้าง 34 กว้างจากตรงนี้ถึงตรงนี้ 34 ยาวตรงนี้ถึงตรงนี้ 49 แล้วก็ความสูงของเขานะคะบนวัดจากภายในนะคะก็คือ 13 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าของใครวัดได้ยาวกว่านี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกก็คูณเอาเลยนะคะ จะบรรจุน้ำอยู่ที่ 20 ลิตรนะคะ บรรจุน้ำอยู่ 20 ลิตรนะคะ สำหรับปุ๋ยที่โบใช้อยู่ก็คืออัตราส่วนสำหรับผักสลัดจะอยู่ที่3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร ซึ่งกล่องกุ้งโบใช้อยู่ที่60 ซีซีนะคะ ปุ๋ย A 60 ซีซีแล้วก็ปุ๋ย B 60 ซีซีนะคะ มากันที่กล่องปลาแซลมอนอีกนี่คือกล่องปลาแซลมอนนะคะ กล่องปลาแซลมอนจะอยู่ที่ขนาด 33 คูณ 72 แล้วก็คูณ ถ้าเต็มๆใส่น้ำเต็มๆเลยก็คือ 18 นะคะ บท จะอยู่ที่น้ำจะอยู่ที่43 ลิตรนะคะ แต่ว่าโบเติมแต่ละครั้งโบไม่ได้เติมเต็มโบเติมแค่ประมาณ 16-17 เซนซึ่งโบจะใส่น้ำอยู่แค่ 40 ลิตรนะคะ อัตราส่วน ปุ๋ยที่โบใช้ก็คือ3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร แสดงว่ากล่องนี้โบใช้น้ำอยู่ 40 ลิตร โบจะใส่ปุ๋ยไป 120 ซีซีนะคะ ก็คือปุ๋ย A 120 ซีซีแล้วก็ปุ๋ย B 120 ซีซีนะคะสำหรับกล่องนี้ แต่ว่าถ้าใครแบบเติมเต็มๆเลยเติมแบบไม่ได้เว้นระยะก็เป็น 43 ลิตรนะคะ 43 ลิตร ซึ่งก็ต้องเพิ่มขนาดปุ๋ยขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะเป็น 129 ใช่ไหมคะ 129 ซีซีนะคะ ปุ๋ย A 129 ซีซี ปุ๋ย B 129 ซีซี ก็ต้องบวกขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าโบอยากให้คุณผู้ชมลองวัดขนาดดูก่อนนะคะ ก็คือสูตรที่ใช้ก็คือความกว้างคูณยาว คูณสูงนะคะ ก็จะได้ปริมาณน้ำที่ออกมานะคะ กว้างคูณยาวคูณสูง แล้วก็จะได้ปริมาณน้ำที่ใส่จริงๆสำหรับกล่องที่เราซื้อมานะคะ เพราะว่าความคลาดเคลื่อนมันก็จะมีอีกนะคะ บางคนกล่องกุ้งใหญ่อาจจะใส่น้ำได้ 25 ลิตรนะคะ แบบนี้อาจจะใส่น้ำได้ 30 ลิตร แบบนี้เราก็ต้องวัดกันดู เพราะว่ากล่องกุ้งมันก็มีหลายขนาด มันมีไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL อย่างนี้นะคะ เพราะว่าโบก็เห็นบางทีโบเห็นติดมาข้างๆนะคะ ก็มีอยู่ 3 ไซส์ ก็คือ M L แล้วก็ XL นะคะ ขนาดเขาก็จะ สูงขึ้นกว้างขึ้นประมาณนี้นะคะ สำหรับกลุ่มนะคะ กลุ่มที่สามารถหาซื้อได้นะคะ ไม่ใช่กลุ่มของโบนะคะ เป็นกลุ่มของท่านอื่นที่ตั้งไว้นะคะ ก็คือชื่อกลุ่ม Facebook ว่า ซื้อขาย กล่องโฟมมือสองนะคะ ซึ่งจะมีหลายๆท่านนะคะ เข้าไปจำหน่ายซื้อขายกันอยู่ตรงนั้น แต่ว่า ใครจริงใครโกงตัวนี้โบไม่สามารถ confirm ได้ เราต้อง เขาเรียกว่ายังไง ต้องดูเช็คเครดิตพ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มก็ได้นะคะ เพราะว่า โบก็แนะนำหลายท่านเข้าไปซื้อตรงนั้นนะคะในบางพื้นที่ที่เขาหาซื้อกล่องกุ้งกล่องปลาแซลมอนไม่ได้นะคะ ก็เข้าไปซื้อในกลุ่มเฟซก็ได้ เขาจะมีพ่อค้าหลายๆพื้นที่นะคะ ส่วนมากภาคกลางจะเยอะมากๆนะคะ ที่มีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะอยู่ใกล้ กับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารสดนะคะ ปลาหมึกสดกุ้งสดอย่างนี้เขาจะมีกล่องแบบนี้เยอะมากๆเลย ก็ไปขอซื้อกับเขาได้นะคะ กล่องละ10 บาท 20 บาทก็แล้วแต่จะคุยซื้อขายกันนะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ว่า คุณผู้ชมจะสามารถคุยซื้อในราคาเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากกล่องกุ้งจะราคาไม่เกิน 20 บาทนะคะ แล้วก็กล่องปลาแซลมอนนะคะ ถ้า มีร้านซูชิหรือว่าร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ยิ่งอยู่ในตัวจังหวัดนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นจะเยอะนะคะ ก็ไปขอซื้อเขาได้นะคะ ก็อยู่ที่ใบละ 3-40 บาทนะคะ ใบละประมาณ 3-40 บาท แต่ว่าถ้าซื้อใน เพจก็จะมีราคาส่งบวกขึ้นไป แต่ว่าใน 3 แพ็ค 200 บาทโบก็คิดว่าน่าซื้อนะคะ ราคานี้เพราะว่าตอนแรกๆที่โบซื้อกล่องปลาแซลมอนนะคะ อยู่ที่5แพ็คละ 5 ใบน่าจะอยู่ที่ 230 บาทณตอนนั้นประมาณ 1 ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งค่าขนส่งค่าอะไรเขาก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็ต้องเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าของเราด้วยนะคะ บางท่านก็มีเก็บปลายทางนะคะ บางท่านก็ต้องโอนชำระเงินก่อนนะคะ ก็แล้วแต่จะคุยกัน <laughs> นะคะ ตรงนี้โบก็ได้แค่แนะนำเฉยๆนะคะ โบเองส่วนมาก ที่เห็นตรงนี้ก็คือโบซื้อในกลุ่มนะคะ ซึ่งตอนนี้ร้านที่โบซื้อเขาไม่จำหน่ายแล้วนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าอีกฝั่งทางโน้นโบก็ทยอยซื้อแบบร้านอาหารญี่ปุ่นในอำเภอนะคะเขาก็ค่อยๆไปซื้อเอาประมาณใบครั้งละ 3-4 ใบอย่างนี้ค่ะมาไว้ใช้ เพราะว่าใช้ไปนานๆไปมันก็อาจจะมีแตกบ้างอะไรบ้างโบก็ซื้อมาเก็บไว้ซื้อมาเก็บไว้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาทั้งอัปเดตขนาดต้นกล้าแล้วก็มาอัปเดตราคากล่องในปัจจุบันนะคะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ซื้อที่อะไรนะคะเราจะมาสรุปกันอีกครั้งนะคะ สรุปอีกครั้งก็คือ ราคาในปัจจุบันนะคะก็คือแพ็คกล่องกุ้งแพ็ค5กล่องจะอยู่ที่ประมาณ 250-300 บาทนะคะ แล้วก็กล่องปลาแซลมอนอยู่ที่3แพ็คไม่ใช่3แพ็คแพ็คหนึ่งจะมี3ใบนะคะ อยู่ที่ราคา200 บาทรวมส่งนะคะ ซึ่งกล่องกุ้งจะใส่น้ำได้ประมาณ20 ลิตรนะคะ โบจะใช้คำว่าประมาณนะคะ ประมาณ20 ลิตร แล้วก็กล่องปลาแซลมอนจะใส่น้ำได้ประมาณ40 ลิตรนะคะ แล้วก็อัตราส่วนปุ๋ยที่ใช้คุณผู้ชมต้องถามเจ้าของที่ซื้อปุ๋ยมาด้วยว่าใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ บางเจ้าใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะ เพราะว่าปุ๋ยอาจสูตรปุ๋ยของเขาอาจจะไม่ได้แบบทำให้เข้มข้นมากเกินไปนะคะ บางเจ้าอาจจะ5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะ หรือบางเจ้าอาจจะ3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในการปลูกผักสลัดนะคะสำหรับโบเองใช้ปุ๋ยสูตรอยู่ที่3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร โบก็จะใช้อยู่ที่กล่องกุ้ง60 ซีซีนะคะสำหรับกล่องปลาแซลมอนนะคะจุน้ำอยู่ที่40ประมาณนะคะ40 ลิตรโบก็จะใช้100ปุ๋ย120 ซีซีนะคะ ในกล่องปลาแซลมอนนะคะสำหรับกลุ่มกล่องที่ซื้อก็คือชื่อว่ากลุ่มซื้อขายกล่องโฟมมือสองนะคะ ซื้อขายกล่องโฟมมือสองให้คุณผู้ชมไป search หาได้เลยนะคะ เพราะว่าโบไม่ได้จำหน่ายกล่องโฟมนะคะ โบเองก็หาซื้อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้โบซื้อกลับไปซื้อเองในตลาดนะคะ ซื้อเองกับร้านที่เขาขายอาหารสดก็คือโบไม่ได้ซื้อทาง Facebook ไม่ได้ซื้อทางเน็ตแล้วนะคะ ก็เข้าใจไว้กันตรงนี้นะคะ โอเค วันนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ